สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดมาเที่ยวกันที่ วัดหนองเรืออำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราแม่ชื่นใจขนลุกขนชันเห็นพระอุโบสถไม้สักสวยงามมากนะครับ แล้วก็บรรยากาศ ดีมากๆนะครับ มีบ่อมีสระน้ำใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มุมเซลฟี่นะครับโอ้โห นะครับ บายสีพญานาคโอ้โหสวยงามมากนะครับ แล้วเราก็ได้มา ครับกราบหลวงพ่อนะครับ เจ้าวาดหรือพระอาจารย์สุบินอธิจิตโตครับแม่โชคดีทุกท่านเลย หลวงพ่อนะครับ เจ้าวาดหรือพระอาจารย์สุบินอธิจิตโตครับแม่โชคดีทุกท่านเลยนะครับ ได้รับมอบ ลูกตุ้มประหลอดดำศักดิ์สิทธิ์ แคล้วคลาดปลอดภัย แก้ปีชงหรืออื่นๆนะครับ เสริมสิริมงคลเสริมดวงนะครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่า หลายรายการเขาบอกว่าดีจริงนะครับ ผมเองก็ได้เป็นครั้งแรกมาอ่านประวัติมาชมประวัติ โอ้โห ชื่นใจนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ หลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ ที่เมตตามอบให้ทั้งจังอวยพรอวยชัยนะครับ ให้ทุกท่านโชคดีโชคดีโชคดีนะครับ แล้วก็ได้รับลูกตุ้มกายสิทธิ์ครับแม่ชื่นใจครับมาชมว่าโบสถ์สดงดงามจริงๆครับกราบกราบกราบพระประธาน ในโบสถนะครับก็ชื่นใจชื่นใจชื่นใจสวยงามมากครับผมชมบรรยากาศครับดีๆทั้งนั้นนะครับ อย่างที่ ท่านว่าไว้ครับตั้งนะโมสามจบบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และโชคดีสำเร็จตั้งใจครับตั้งใจตั้งมั่นด้วยความศรัทธาเป็นคนดีมีศีลมีความกตัญญูแล้วคำอธิษฐานของท่านสำเร็จโชคดีแน่ตามที่ท่านเมตตาสอนไว้นะครับแหม สุดยอดจริงๆครับ เป็นครั้งแรกครับเป็นครั้งแรกของผมแล้วอีกหลายท่านครับที่มาที่นี่ครับ มาเที่ยววัด มาไหว้พระ มาทำบุญเดินชิวๆสบายๆ มีความสุขมากเหลือเกินนะครับ สบายใจมากเหลือเกิน และ บรรยากาศดี นะครับ ทำให้ มีความสุขนะครับ ง่ายๆแบบนี้แหละง่ายๆแบบนี้แหละนะฮะเราจะไปทำให้ยากทำไมนะครับความสุข หาได้ง่ายๆวัดไหนใกล้บ้านไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ สบายสบายครับ กับคณะสายบุญของพี่สัญญา นะครับ พี่ธงพี่แตน เจ๊แดง นะครับ และทุกๆท่านนะครับล้วนแล้วแต่เป็นคนใจดีทั้งนั้นเลย นะครับ ก็ตามภาพครับ เป็นครั้งแรกครับเป็นครั้งแรกของผมแล้วอีกหลายท่านครับที่มาที่นี่ครับวัดหนองเรือครับรถจอด ได้ที่ผมต้องอึ้งกับ พระอุโบสถไม้สักโอ้โหหลังใหญ่งดงามงดงามนะครับมีสระอยู่หน้าพระอุโบสถหน้าโบสถ์นะครับ กราบอนุโมทนากับทุกท่านนะครับ พูดผิดบ้างอะไรบ้างต้องขอประทานโทษจริงๆนะครับวันนี้ต้องฝากไว้ด้วยความชื่นใจขอบคุณขอบคุณขอบคุณและสวัสดีครับ